สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เตยลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาชมบรรยากาศหลังเตยลากันค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยหมอลำเขา สู้มากๆนะคะพี่น้องค่ะฝนลิ้นปล่อยๆกะ สู้ตากฝนจนตั้งแต่เริ่มจนจบงานค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดมาติดมือแหม่มาหมานเถอะวะ เอ้ยมาจังซี่ซุมื้อเด้อ
มันมี
ใช่ล่ะ
มันมีพวง500ไหม
พวง500พวง500เด้อเด้อ อึบอึบอึบ เออนั่น
ขอถ่ายคลิปนะ
เอา ถ่ายรูปถ่ายรูปขอบพระคุณ
อันนี้ถ่ายรูปให้แล้วค่ะ
ใส่ ป้าติดผู้ละ2,000มันบอก ผู้ใดล่ะให้ เขาคือบ่ได้เขายืนอยู่หน้าเวทีไหม <laughs> เอาบรรยากาศพี่น้องเตยละนางเอกหยังเนี่ย นางเอกหยังเนี่ยนางเอกหยัง
นางเอกเรื่องฟ้าฝนค่ะ
โอ้โห
จะว่าตอนนี้เขี้ยวค่ะมาก่อนก็เป็นจังซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสนหายไปใส่อีหล่ะใส่เบิ่ง
ดูวิธี
แม่แม่นี่นี่แม่พญาเฮากับหมานคือกัน
พี่เดีย
พี่เดียอยู่ไสล่ะพี่เดีย พี่เดียมาหาน้องเนี่ย แม่นหยังเนี่ยเย้ เซอร์ไพรส์ Happy birthday พี่เดีย
สิลืมวันเกิดด้วยบ่ได้เด้ อาจสิบ่มีเค้กให้กินแซ่บๆแต่ว่าก็
แบ่งมาเลยให้เอื้อย
ขอบคุณค่ะ อยู่ดีไม่แห้งเลย
เอ้วิน่ารักที่สุดเลย
เนี่ยเขาบอกว่า คนร้อยเอ็ดมักจะหน้าตาดี
รับไปเลยนะน้องเดีย
โดยเฉพาะพี่เดียกับหนู
เอ้ย
พี่ก้อยพี่ก้อย
อีกว่าอีกผู้หนึ่ง
พี่ก้อยที่หนึ่ง
น้องเน่กับร้อยเอ็ดเออ
แน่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 
โซเฟียอีกเออ
โซเฟีย
มีร้อยเอ็ดเบิดบงตัวเนี่ย
อันนี้แบบอันนี้ไม่มีผู้ใดเถียงได้ค่ะ เรื่องอันนี้เนี่ย
เออ
โอ้ยวันนี้น้องเดียก็หมานวันนี้ Happy Birthday น้องเดียด้วยนะจ๊ะ
สวัสดี ค่ะ
หมานมาก
ขอให้สุขภาพแข็งแรงลำลำด้วยด้วยนะเอลาเด้อ ดังๆปังๆนะครับแฟนคลับหลายๆได้เงินเงินกลับบ้านหลายๆ
ใส่ละไปใส่ละน้องนี่ไปใส่ละ
มื้อนี้หนูไม่ได้ถอดรองเท้านะคะ
ฮะ
มื้อนี้หนูสบายมาก
มื่อนี้หนูสบายไม่ได้ปวดรองเท้าแล้ว
วันนี้ วันนี้ก็จะให้พรน้องเดียอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่วันคล้ายวันเกิดปีนี้จักปีอะไรล่ะ
20 ปีแล้ว
20 ปีบริบูรณ์โอ้นะครับ
เย้
ก็ขอให้น้องเดียมีสุขภาพแข็งแรงโอ้ยมันคือย้อนแสงอ่ะ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยขอให้รักษามาตรฐานของเจ้าของไปโดนๆ ที่หลาเต่าซาลาเปาห้องคือกันต้องรักษามาตรฐานต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะลูกนะอย่าสลาใจนะการแสดงของเราไม่มีที่สุดเหมือนการเรียนรู้นั่นแหละการเรียนรู้เราก็ไม่มีที่สิ้นสุดการแสดงของเราก็ไม่มีที่สิ้นสุดเท่ากับพัฒนาเจ้าของขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้แฟนคลับแฟนเพลง
น้องไปไหนแล้วอ่ะ
ติดตามหลายๆก็แล้วกัน Happy Birthday to you
ค่ะ
เอาเหรอเย
ขอบคุณนะครบ
้
มาช้าแต่ก็มานะกลับไป
ขอบคุณ เออ
หาทุกคนนะคะ
เพิ่นเบิร์ดเดย์เอื้อยอยู่ไกลๆเพิ่นมามามา
เอาอีหลาฟ้าใสมาอวยพรให้เอื้อยในแบงนั่นน่ะ
เอา
ได้หลาย10 เท่าพันเท่านะคะ
เอ
ร้อยเท่าพันเท่า
ไม่ได้สิวันนั้นสักครั้ง
บ่ฟัง
จะไปฟังเด้อ
เออ
ขี้ดื้อ
อีหลาฮักแพงก็คือกันจะต้องรักษามาตรฐานนะลูกนะ
เขาล่ะ เขาล่ะเขาจุกอันนี้แล้วบ่เอา
โอ้ยย้อนแสงโอ้ยเฮ็ดอิหยังกันเฮ็ดอิหยังกันเนี่ยเออเอ้ยโอ้ย
เอาไหมเอาไหมเอา
กุยบ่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 
อีกรอบนึงเอาไหม
กุยบ่นี่กุยบ่นี่เอา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาทางนี้ทางนี้มัน
เอาไหมอีกรอบนึงไม่เห็น
เออโอ้ยคักหลาย
ฮะทางไหน
บ่ยอมได้นี่บ่ยอมได้นี่
เออ
เอาคนละข้างคนละข้าง
เอาคนละ โอ้
ไม่น้อยหน้า คนละข้างเอาคนละข้าง
โอ้ย
เดี๋ยวต้องบ่ยอมเขาหรอก
เอาลองเพลงให้เอื้อย
โอ้ยแก้ม
ลองเพลง Happy Birthday ให้เอื้อยได้
แก้ม
เออ Day to you Happy birthday to dear Happy birthday to birthday Happy birthday to dear เออนั่นแหละ
อันบ่มีทำนองหมอลำหน่อย Happy Birthday เขามีบ่เหรอ
Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you to you
แฮปอะลำเพลินลำเพลิน
ใช่ Happy birthday เด้อพี่เดีย Happy birthday เด้อพี่เดียขอให้เจ้ามีสุขสวยๆงาม
เออ
โอ้ยคิดสดคิดสด
ที่
สุดยอดเลย Happy Birthday แบบลำเพลิน
วันนี้
ขอบคุณพี่เดียครับพี่เดียไปพักผ่อนครับฝนตก
เนาะ เดียนะครับ
เอ้ยนี่นี่นี่นางเอกเขาทยอยมากันแล้ว
ฮักแพงก็จะลืมด้วยรักษา
พ่อโจแจกติ๊บพะนะ ไปแม่ไปแม่โอ้ยโอ้ย
ถ้ากันไปอย่างถ้ากันไปอย่าง
โอ้ยพ่อโจแจกติ๊บพะนะ
อ๋อเขาเรียกว่าแดนเซอร์
ไปท่าแม่ไปท่าแม่
แดนเซอร์ก็เป็นหมอลำก็เป็นก็เลยได้รับรางวัลนะครับ
ใส่ใส่ขอน้ำแม่ได้บ่นี่ เพิ่งปวดฟันอยู่ป่ะนะใส่โอ้ต่อคิ้วดิแม่คิ้วยางยาวเลย แม่นางเอกอย่างเนี้ย
ว่าไปยัง
ปาด
เทียบ
แม่เขาแถวเขาแถวรับติ๊บ
แพงน้ำเด้อนะครับวันนี้ก็ได้รับ
เอาให้พ่อถือไว้ก่อนอันนั้นนะแล้วสิไปรับติ๊บ
ก็เป็นแดนเซอร์แหม
อ๋อวันนี้บอสโจแจกทิปนะครับสำหรับคน
บอสโจแจกทิป
ด้วยแล้วก็ คนที่เป็นหมอลำหรือว่าเป็นแดนเซอร์พร้อมกันได้รับพร้อมเนาะมื้อนี้
เอ
น้องฮักแพงก็ได้รับด้วยนะครับเป็นแดนเซอร์
อ พ่อโจน่ารักมากๆเลยขอบคุณพ่อโจนะคะ วันนี้พ่อโจมาให้กำลังใจทีมงานค่ะพี่น้องค่ะ พ่อโจชื่นชมพ่อโจในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจ พ่อโจให้กำลังใจเด็กๆนะคะ วันนี้เปิดได้คือกันตัวนี้
ไม่เอาละเนี่ย
นั่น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  รับแล้วรับแล้ว
โอเค
เออ
เงินควรจุงค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้เงินขวัญถุง สุดยอดเลยใส่ แม่
มาเฮาได้ทิปแล้ว
มาสุดยอดเลย แจกหมดวงเลยบ่
หมดวงเลยค่ะ
ปาโทได้น้ำเขาไปนี่นางยักษ์นี่
เอาทิปเหรอเอาทิป
เงินขวัญถุงจากพ่อโจ
คนละ2,000
ขอบคุณพ่อโจหลายๆเนาะมื้อนี้เงินขวัญถุง
ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกทีมเนาะค่ะ
เออเอาอย่างดีๆเด้อหมื่นเด้อ
ได้มีกำลังใจ
เงินขวัญถุงให้ลูกทีมมื้อนี้พ่อโจ
ต้องใส่ปะนี่ต้องเก็บไว้ดินี่
เก็บไว้แล้วให้มันเอิ้นหมู่มันมาอีก บ่ใช้แล้วเงินขวัญถุง จากพ่อโจ
พ่อไทยหาเรื่องแพ้เป็นสุดแป๊บนึง
ถ่ายถ่ายให้ลูกไปเปลี่ยนชุดก่อนมานะ ถ่ายบรรยากาศนี่สุดยอดพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นเอ้ยถ่ายมาอะไรเอ้ยบ่รู้จักเว้าก็เป็นบัดนี้แอดมินพ่อเติงว่าซั่น
อันนี้ เป็นมาลัยของ
ให้เบิ่งเบื้องหลังพี่น้อง
พ่อฮักแสงระวีการ
เอ อถ่ายเป็นอยู่ตลอด
พ่อแม่
ซ้อมแอดมินมือใหม่แล้วถ่ายเป็นอยู่เด้พุ่นน่ะเออ
นี่เป็นของพ่อแสงระวีวัน
เนี่ยมาแสงระวีมาอยู่ยันเต้ยลาเลย ไม่ยังล่ะ เกิดอีหยังขึ้นล่ะ เกิดอีหยังขึ้นแล้วทั้งพุ่นก็ได้ <laughs> เพิ่นเซลอีหยังกันด้วย เออแอดมินสอนแอดมินได้เนาะ ขอบพระคุณพ่อโจมากๆที่แจกทีมงานทั้งทีมนะคะวันนี้เงินขวัญถุงให้ทีมงานเฮาแล้วก็ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆทุกท่านนะคะที่เป็น FC ให้กำลังใจและ support ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มาตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้เฮาได้มีการมีงานให้เด็กน้อยได้มีเงินมีทองได้ใช้ แล้วก็ได้มีอาชีพมีงานทำเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝากพ่อๆแม่ๆ support สาวน้อยลำเพลินโชว์ต่อไปนะคะเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาคลิปนี้พี่น้องเบิ่งมาฮอดจนตอนนี้แล้วก็เบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์นำเบิ่งคลิปกดไลค์นำเด้อพี่น้องให้ยอดไลค์มันพุ่งทะยานเอาไลค์แล้วก็แชร์ไปพร้อมแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะพี่น้องให้ช่องมานำส่งถือว่าเป็นการ support สนับสนุนช่องต้นหลิวลำเพลิน Official เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆหลายๆสำหรับ ยอดผู้ติดตาม 20,000 ผู้ติดตามนะคะแล้วก็ยอดวิวที่เพิ่มขึ้นทุกวันยอดไลค์ที่เพิ่มขึ้นทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ